เต้นเต้น
ของเพลงอะไร
เต้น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 ไม่ไม่ไม่เอาเพลง
มี
เอาเอาเพลงใหม่ดีกว่า เอาเพลงนี้ดีกว่า
อืม
อ่าเพลงอะไรดีว่า ดูดูดู ดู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  เอ้ยถ้าเป็นแบบเออถ้าเป็นแบบอะไรนะเราต้องแบบว่าหาของเงี้ย มันมันต้องเป็นแบบยังไงเพลงแนวอะไรดีครับ
อ่า เออ
ดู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 
คนคน
ดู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  ดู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 
คุณคุณนะ
มีแต่ มีแต่อะไรมีแต่ขยะไอ้ขยะ มีแต่ขยะว่ะโอ้แย่ว่ะกูนี่กูใช้นี้ก็สู้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อยาคู
ไม่นะ คือ เฮ้ย
นาเรรุ ยูโอชิตา
อันนี้ปลาเลยครับเนี่ย
โบคุโวซึเรเต ซึซึเร โอ้ยเห็ดพิษนี่ว่ะอุ้ยหู
เฮ้ย สปอร์ตเห รอ
Go Go Power Ranger จู จูจูจูดู Go Go Power Ranger กูจะขับชนพวกแม่งให้หมดเอ้ยเอ้ยใครยิงกูมึงไอ้สัตว์มึงยิงกูเหรอเฮ้ยมึงแค่ไหนกันเทียวเฮ้ย แค่ไหนกันเทียว
อืม
ฮะอีตรงอีตุ๊กตุ๊กอะไรอะไรสาระไอ้สัตว์ วู้ฮู้
ยา
ตัน
นะ
วู้ฮู้ลงไปฆ่ามัน
โอ้ย
ฆ่ามันปีเตอร์เอาเหี้ยใครวะเฮ้ยมึงเออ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 โอ้
อุ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ healing I need healing healing man healing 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 double healing
เกือบตายแล้ว
มึงมามึงออกมาไอ้สัตว์ ออกมาไอ้เหี้ย ควยอะไรควยอะไร ควยอะไร ควยอะไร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 อะควยอะไร
โอ้
มึงมา
การล็อกการล็อกเป้าอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีระเบิดอ่ะชิบหายแล้วน็อตเอาไงดี
บุกเลยเอาเวนเจอร์
อ้าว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 มึงจะขยับมาข้างๆ อ่ากูก้มกูก้มตามอ่ากูก้มตาม
อืม
เฮ้ยนึกออกแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยจิ๊บ วิ่งเลยวิ่งเลยรอพ่อมึงเร็ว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  เร็วไอ้สัตว์เร็ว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 
วิ่งติดวง
เออเออเออ
เอ๊ะมันแอบ
ไม่ ไม่นะปีเตอร์ ไม่ เฮ้ย
เสีย
เฮ้ย เชียร์น็อตแย่ว่ะไม่แย่มาก ไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรเลย
งาน
กูออกก่อนดิเหี้ยโอ้ยเครียด
มีแต่ขยะ ไม่ได้
เฮ้ยมีแต่ขยะ กูกูเปลี่ยนเกมแล้วเปลี่ยนแนวเกมแล้วกูดูนี่ดีกว่า
อืม ไอ
Cubic Games
เกมแบบนี้
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Pixel Gun คุณคุณไหม อือหือ
โอ้โหโคตรเก่าแล้วนั่นนะผมเล่น
โอ้ยไม่ได้เล่นมาตั้งแต่อายุแบบสิบหกสิบเจ็ดแล้วมั้งตอนนั้นน่ะเล่นอย่างเยอะเลย
เออใช่ใช่ จริง
อืม
ช่วงนั้นสนุกมากเลย
สมัยที่ยังเป็นเด็กกระปุโอรุมอืม อืมไม่ไม่ไม่ลมมันตีนี่นี่ดูหน้าตากู
วิ่งหมาน
เนี่ยน็อตดูหน้าตากูเป็นไงเท่ไหมเอาอะไรวะอู้เปลี่ยนชุดโอ้ยช่างแม่งโอ้ยไรสาระโอ้ยไม่ซื้อหรอกไอ้งูกูไม่ซื้อไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นออกไป
อ๋อ เอง
โอ้ยออกไป
ใหม่
นี่ ดูเสือก
โอ้
โอ้ยมีทองมีเพชรเออแต่ว่าอาวุธแม่งก็ยังกากๆอยู่เลย
โห
เราต้องเล่นเพื่อเพิ่มเวลสักหน่อยแล้ว
อะไรนะ
อันนี้ไม่ควรซื้อว่ะไม่ไหวว่ะ
อะไรนะ
กูว่ากูจะซื้ออีกทีเป็น อาร์ พี จี Rocket Launcher นี่ไงอันนี้ไง ขอความแรงแบบแรงระดับสุดยอดได้ไหมสักสิบ สักสิบยี่สิบอะไรเงี้ย
เล่นของอย่างอื่น
หรือไม่ก็ homing missile แบบ missile ติดตามปิ้ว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 อุ้ยธนูธนูไม่ควรซื้อครับธนูแม่งไม่ไหว มีดโอ้ดาบเพชรโอ้ยดาบเพชรโอ้ยอย่างกับมาจากไมน์คราฟแหมไม่ต้องมาตอแหลหรอกว่าคิดเอง Primary ก็อืมมันอันนี้ก็แพงอยู่แต่ว่าไม่เอาดีกว่าระเบิดบั้งไฟว่ะบั้งไฟรู้จักไว้โจรบั้งไฟ
ต้องไฟเป็นอาวุธเออ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้ glider โอ้ย
เครื่องร่อน
โอ้โห โอ้ Ender Dragon โอ้ย
มามาจากเกมมันนะ
โอ้ย คิดถึงอุ้ยไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยอะน็อตโอ้ยแย่ว่ะ ไม่มีไข่เลย
หมาคุณ หมาหมาคุณ
มี มีนี้ก็อะไรเนี่ย
นี่
Start hatching มา ไหนไหนดูคลิปวิดีโอนี้โฆษณาจะได้แบบไอ้นี่อะไรนะกูอยากรู้ว่ากูจะได้สัตว์เลี้ยงอะไร อะไรนะฮะอะไรนะฮะวู้
ช่วย
วู้ปัญญาอ่อนจังเลยวู้ปัญญาอ่อนจังเลยวู้
อะไรนะ
วู้วู้ปัญญาอ่อนโอ้เอาปืนใหญ่ดีกว่าโอ้ ข่วย โอ
อืม้
โอ้โอ้ โอ้รอให้หมดรอให้หมดโอ้ปัญญาอ่อนจังเลยโอ้ ระหว่างช่วยคนกับช่วยปืนกูเลือกช่วยปืนนี่กวนตีนนะวัดเลย
ต้องใช้ปืนเอาตัวรอด
เอ้ยจบแล้วเย้ เอ้ยจบแล้วน็อตเอ้ยไข่กูฟักพอดีกูได้ตัวอะไรมาเลี้ยงนะ
นะ
มาห้าสี่สามสองหนึ่งไป ไปมา ได้อะไรเอ่ย อีกยี่สิบเก้านาทีว่ะเฮ้ย ว่ากันว่าจะได้ zombie head ไข่มังกร ปู fairy griffin เฮ้ย อยากได้ griffin ว่ะอุ้ยน็อตดูดิ อืมกริฟฟินดอร์ กริฟฟินกระดอร์
สวย
โอ้โห
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยน็อตดูดิ โกกู
โอ้ เบบี้โยดา
โกกู มีมีตัวอะไรที่มันแบบน่าสนใจอีกไหมวะฮะ
ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยแม่งโหดว่ะแม่งโหดจังวะ
อะไรเอาตัวนิ่มเลย
ไอ้อาบาดิโร่ถืออู้ อู้ เทนชินดาโวโวโวเคียวกาโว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  เฮ้ยนี่ไง ไม่ต้องดูดกัญชาก็มียูนิคอร์น
จบเลย
โอ้ทีเล็กอุ้ยทีเล็กอืมเท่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 มากองเลย
เออแม่เหล็ก
กันกล้วย ไม่ใช่แบบบอส
เดี๋ยว แม่หมอ
เฮ้ยแม่งเท่โอ้โหยหืมฟีนิกซ์
เป็นเด็กก็มา
โอ้ยระดับตำนานทั้งนั้นเลยอะน็อตกูอยากได้ตำนาน กูอยากได้ตำนานอ้า
นะ
กูไม่อยากได้ของกากกูอยากได้ตำนาน
เลเจนด์
ไอเนี่ย skip สามสิบนาทีอ่าเอาอีกรอบเอาอีกรอบอะไรเนี่ยฮะ เลือกคลาสมีความเร็วโจมตีโอ้ยฉันอยู่เล่นเกมนี้ไม่ได้เลยโอ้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 ยสู้ไมค์ครับก็ไม่ได้โอ้ย
โอ้ยชื่อ
<laughs> สู้ไมค์ครับไม่ได้โอ้ยโอ้ยไมค์ครับไมค์ครับสร้างระบบแบบนี้ได้นะเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะทำให้ดูนะเดี๋ยวกูจะทำให้ดู
เหรอ เออ
อืมโอ้ยกูผ่านแน่นอนอ่ะไข่ฟักแน่นอนแล้วได้สัตว์เลี้ยงคู่บารมีตัวอะไรตัวแรกนะ
คู่บารมีเลย
อืม อืม อืมสัตว์เลี้ยงคู่บารมีอ่ะอืม
นี่ไง
ไหนดูสิ
นี่ไง อะไรคุณนี่ไง
อืม
เพนาวนะ
ตัวเฮียอะไรอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
เฮ้ยไข่ฟักแล้วเหรอ ฟักตัวอะไรเอ่ยมาพร้อมนะสามสองหนึ่ง
นี่
โอ้
มาหน่อย
เฮ้ยถึงถึงเฮ้ยไอ้แบ็ค โอ้ได้อีกตัวเหรอโอ้ทำไมกู โอ้
โดน
โอ้โอ้หมากลุก
เดี๋ยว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 
ทำไมกูมีหมากลุกวะกูมีหมากลุก
ลองดูว่าเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ทำไมกูได้หมากลุกวะไอ้เหี้ย ไหนว่าหมากลุก
อืม
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไร เอาหมากลุกมาเลี้ยงเหรอเฮ้ยไม่บ้าใหญ่เลยไอ้สัส
มาด้วยนะ
เออเฮ้ยไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่านี่นักสู้แห่งออสเตรเลีย
นักมวย
อยากได้ตัวอื่นอ่ะเนาะเนาะ อ่ะมีมีไข่อะไรให้เราฟักเล่นอีกไหม
เออ
อ๋ออีกห้าสิบหกนาทีค่อยฟักไข่ใหม่เฮ้ยกูนึกออกแล้วกูมีคอนเทนต์ใหม่แล้ว
อืม
ฟักไข่เว้ยฟักไข่ทุกชั่วโมงเลยเออเออแก้เบื่อแก้เบื่อกูอยากรู้กูจะได้สัตว์อะไรกูว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมยิงแล้วเว้ยเพราะว่ากูรู้สึกว่า
อันนี้ อืม
กูเนี่ย
เกมยังสัตว์อ่ะ
กูว่ากูกูเลี้ยงสัตว์ดีกว่าอ่าไหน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 
เออได้แหละ
ไหนเล่นกับคนเป็นไงฮะ random ดิฮะหนุกไหม ดูเซเล่นกับคนจะแค่ไหนกันเทียวฮะแค่ไหนกันเทียวฮะไอพวกเด็กน้อยฝรั่ง
มัน มีคนเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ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 เออเออฆ่ามันลูกฆ่ามันลูกพ่อแคนการูแคนการูแคนการูคอมมานโด
โอ้ย อืม
เออเออปุ๊บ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 โอ้ย
ก็รู้
triple โอ้โห super soldier โอ้โห ปุ๊บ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 โอ้โห
เจ๋ง
multi kill โอ้โหโอ้ยเท่โอ้ยเท่โอ้ยเป็นไงรอดโอ้ยฝีมือว่ะกูยืนอยู่เฉยกูยังฆ่าได้ขนาดนี้เลยโอ้ยโอ้ยเจ๋งอุ้ยอะไรกัดกูเนี่ย
เออ
ปุ๊บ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 เอออ้าวกระสุนหมดกระสุนหมดปุ๊บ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 
เออ
ปุ๊บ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 
หมา
reload reload อู้ reload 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 อู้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 ระเบิดไปโง่ เปิดไฟ เอ้ยโอ้ย ultra kill ultra kill ปุ้งเอ้ย headshot ปุ้ง headshot ปุ้งปุ้ง
สไนเปอร์
ปุ้งโอ้ย
ไม่นะ <chuckles> เกิดใหม่
นี่กูใช้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี เออเออเออแคนการูลูกพ่อเออเออเออ fire
ทำไมมันยิงยากจัง
fire rocket jump วะเนาะอือหือ เฮียตัวเฮียอะไรกัด
เอาแตกก่อนนะ
แคนการูแคนการูใจเย็นลูกใจเย็นลูก เราจะสู้กันบนรถไฟไว้ลูก
ปิดสั้น
โอ้ยรถไฟขาดไม่ไม่ไม่เออใช้
เออ
sniper sniper rifle เฮ้ยชนะว่ะ
นี่
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ใช่เราแพ้แหละเราแพ้
โอ้ยเราแพ้
ห่างกันแค่สามแต้ม
เฮ้ยน็อต
ที่หนึ่งเลย
เฮ้ยก็ถือว่าได้อะไรบ้างนะเว้ยยังได้อะไรบ้าง เฮ้ยลุยต่อรออะไรเราฮะ
เออ อืม
นักรบไม่เคยยอมแพ้เว้ยมาเออพูดต่อเอาจริงก็จะออกแบบดีไซน์สัตว์มาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
ว้าว
สัตว์อัญเชิญในนิยาย ปุ้ง headshot ปุ้ง
โอ้ย
headshot ปุ้ง headshot ปุ้ง headshot ปุ้ง headshot
โอ้โนสโคปเลย
rocket launcher ปิ้วอืม อืม อืม อ้าว
โอ้ยมันลุมมันลุม
<laughs> มึงหลบมึงหลบเก่งแค่ไหนกันทีโอ้ชิบหายโดนเพื่อน โอ้ยไอ้
เมื่อกี้เห็นมีคนใส่สกิน
ยิง ยิงยากกว่าน็อตยิงยากกว่ายิงยากมากเลยเอาไอ้ไอ้อีโกโกวามึงเสือกอืม
สควอตเกม อืมไม่เก่ง
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
อยากใส่ด้วยนะ
ปิ้ว headshot ปิ้ว headshot ปิ้ว headshot เย้ เย
สไนโนส้โคป
สนุกจังเลยใช่ไหมน็อตหุ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์
ว่าจะ
เฮ้ยเอ็ง Slender อะมึง
เพื่อน
Slender อะฮะ Slender แค่ไหนกันเชียววะ Slender กูยิงกระบาล Slender ตุ้มอืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเออ อือโกโกวาเหรอมึงโอ้ยชิบอืม
แล้วมันตาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ ฆ่าตัวตาย
โอ้โอ้ กูทำร้ายเพื่อนเหรอโกโกวาเอ้ยเอ้ยโกโกวาเฮ้ยโกโกวาที่ดูอยากใส่ เฮ้ยโกโกวา
โอ้โห
วัยรุ่นโกโกวาวะน็อต
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ย Slender ไอ้ช็อต
โอ้ ไม่นะ
มึงเจอดินี่ Lady to สวัสดรู้จักไหมปุ๊บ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 ระเบิดไปวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ฆ่ามันฆ่ามันปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
สนุกจังเลย
วู้ฮู้วู้ฮู้ฆ่ามันฆ่ามันลูกทุ่งฆ่ามันลูกพ่อโอ้โอ้ไฟอ่ะไฟ
มอดไหม
หมดไม่หมดแล้ว แหลกสลายลงไปกับเธอเออเออไฟอ่ะโอ้โอ้โอ้
<laughs>
hot โอ้ heat hot lighter โอ้โอ้ หนุกจริงๆหนุกจริงๆหนุกจริงเฮ้ยระเบิด
ไม่นะ
มึงเสือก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 ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูเออ
เวลา
ไฮด้าโอ้ยชื่อเท่นะมึงเดี๋ยวกูจะออกแบบกูจะออกแบบชุดใหม่ไว้นะจำได้ว่าตอนมมมสี่อ่ะกูเคยออกแบบชุดเป็นไอรอนแมนออกแบบชุดเป็นอุลตร้าแมนออกแบบเป็นชุดสไปเดอร์แมนด้วยโอ้โห
โอ้ยออกไปที เออ
เฮ้ยกูกูทำพวกพิกเซลบ่อยไมค์ครับอะไรอ่า headshot ชุดกูว่าที่อู้อุ้ยชิบหายแล้วระเบิดไปกลิ้งเออ อู้
ไม่นะ
อ่า
ไปไม่
ทนไม่ได้ว่ะเราไม่ชนะ
อ๋อ แน่
อืมเสือก
อืม
โอ้ยโอ้ยใครใครอืมใครรอดกัดกู อีโกโกวามึงตายซะไอ้เหี้ย
โมบายกันนะ
โกวาเออเอ้ยเอาเอากูยิงโดนระเบิดเหรอ
อืม
พิวพิวพิว อืมรอบกัดอีสัตว์
ไม่นะ
กิ้ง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 
จริง หมดเวลา
โอ้ยแพ้แกแม่ง
เอา มา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมน่าจะใกล้จะไปแล้ว
ไม่น็อตไม่อู
อื
้
ม อะไรเอ่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวขอลาก่อนเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ไม่ได้เงิน <chuckles>